สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปยาวนะคะ แล้วครูก็จะอัดคลิปเป็นช่วงสั้นๆในแต่ละเรื่องเนาะ ก็จะเป็นซีรีส์ยาวแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการติวเนื้อหาฟิสิกส์สำหรับนักเรียนชั้นม สาม ที่จะไปสอบเข้าม สี่ นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะ เรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงเนาะ ซึ่งเราจะต้องรู้จักอันแรกก็คือระยะทางหมายถึงระยะตามการเคลื่อนที่จริงนะคะ เป็นปริมาณสเกลาร์ อันที่สองคือการกระจัดนะ ตำแหน่งเริ่มต้นถึงตำแหน่งสุดท้ายที่วัดเป็นเส้นตรงนะคะ เป็นปริมาณเวกเตอร์ อัตราเร็ว v เท่ากับ s ส่วน t s ก็คือระยะทาง t ก็คือเวลา ความเร็ว v เท่ากับ s ส่วน t เหมือนกัน แต่ s คือการกระจัด แล้วก็ t คือเวลา ต่อมาก็คือความเร่งนะคะ ตัว a หาจาก v ปลายลบ v ต้นหารด้วยเวลาหรือ delta v ก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไปหารด้วยเวลานั่นเอง อ่ะ โอเค เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลย ข้อแรกนะ เด็กชายมานะเดินทางจากบ้าน เดินทางจากบ้าน ตรงนี้ ไปโรงเรียนตรงนี้ โดยมีแผนการเดินทาง สาม เส้นทาง เส้นทางที่หนึ่ง เส้นทางที่สอง แล้วก็เส้นทางที่สาม ดังภาพกำหนดค่าไซน์คอสมาให้ ข้างบนนี้ถามว่าข้อใดถูกต้อง อ่า อาจจะต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อยเดี๋ยว โอเค ข้อหนึ่ง ตลาดกับวัดอยู่ห่างกันคิดเป็นการกระจัดร้อยเมตร ตลาดกับวัด ตรงนี้การกระจัดก็เป็นตรงนี้ถูกไหม อืม ตลาดกับวัด ตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นแสดงว่า การกระจัดตรงนี้ อุ้ย การกระจัดที่เราต้องการหา เดี๋ยวเอาใหม่ การกระจัดตรงนี้ จะเบี้ยวไหมอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่า ตรงนี้การกระจัดตรงนี้ ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองใช่ไหม ตรงนี้มันเป็นมุมฉาก สามสิบเจ็ด ห้าสิบสาม เพราะฉะนั้นเราต้องหาด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ ก็ใช้ อ่า ใช้พีทาโกรัสใช่ไหมคะ จากตรงนี้ เนาะ x ที่เราต้องการตรงนี้เป็นมุมฉาก ซึ่งด้านประกอบมุมฉากมันคือ หนึ่งร้อย เมตรกับ หนึ่งร้อย เมตร โอเค ไปหา x กัน ก็จะได้เป็น x อ่า เท่ากับ square root หนึ่งร้อย กำลังสอง บวกกับ หนึ่งร้อย กำลังสอง ตรงนี้ก็จะเป็น สิบ กำลังสอง ยกกำลังสองก็เป็น สิบ กำลังสี่ ก็เป็น หนึ่ง หมื่น บวกกับ หนึ่งหมื่น ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่น บวก หนึ่งหมื่น ก็จะได้เป็นรูท สองหมื่น สามสี่ x ก็จะเป็น อ่า รูทสอง ตัวนี้ถอดรูทมามันจะเป็น สิบกำลังสองเนาะ รูทสองมันคือ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง แล้วก็คูณ สิบกำลังสอง ก็จะได้ค่าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร อ่า แสดงว่าข้อหนึ่งถูกไหมเนี่ย ไม่ถูกใช่ไหม เขาบอกว่ามันห่างกัน หนึ่งร้อย เมตร อันนี้ไม่ถูกละ ข้อที่สอง เด็กชายมานะเดินตามเส้นทางที่สามได้การกระจัดมากกว่าเส้นทางที่หนึ่ง เดินตามเส้นทางที่สาม ได้การกระจัดมากกว่าเส้นทางที่หนึ่งไหม เพราะจุดประสงค์ก็คือเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน การกระจัด มันต้องเป็นไงคะ มันต้องเท่ากันนะ เพราะว่าจาก อ่า เส้นทางที่หนึ่งใช่ไหม ก็ไปอย่างนี้เนาะ การกระจัดเส้นทางที่สามก็เป็นอย่างนี้ อ่า เพราะฉะนั้นมันเท่ากันนะ การกระจัดเท่ากัน มากกว่า ไม่ใช่การกระจัด การกระจัด เท่ากัน อือฮึ ข้อสองก็ผิดอีกอ่ะ ข้อที่สาม เด็กชายมานะเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน บ้านไปโรงเรียนได้การกระจัดเท่ากับ สองร้อย เมตร โอเค หาระยะตรงนี้เลย หาตรงนี้ สองร้อย เมตร อ่า ตรงนี้มันเป็น สี่สิบ ระยะตรงนี้เป็น สี่สิบ เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าที่เหลือคือเราจะต้องหาระยะตรงนี้กับระยะตรงนี้ จากสามเหลี่ยมตรงนี้เนาะ ซึ่งเรารู้มุมตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบเจ็ด ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย สามารถหาด้านตรงนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย ด้าน S ตรงนี้ อ่า แล้วตรงนี้เราดูนะ มันเป็นมุม สามสิบเจ็ด หนึ่งร้อย เหมือนกันเลย แสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้ขนาดเท่ากัน ก็ไปหาตัวเดียวนะ ได้เลย อืม ครูให้เป็น ให้เป็น S แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวจะมาหา S ตัวนี้ อ่า ข้อสามนะ เราก็จะได้รูปเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า ถ้าวาดเร็วๆ ก็จะเป็น สามสิบเจ็ด อ่า หนึ่งร้อย แล้วตัวนี้คือ S ที่เราจะหา เราใช้ เราใช้เอ่อ ตรีโกณ ก็จะได้เป็น cos เนาะ cos สามสิบเจ็ด เท่ากับชิดฉากใช่ไหม cos สามสิบเจ็ด ชิด s ฉากก็คือ อุ้ย หนึ่งร้อย cos สามสิบเจ็ด เป็น สี่ส่วนห้า เท่ากับ s ส่วนหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น s ของเราก็จะได้เป็น สี่ร้อยส่วนห้า เนาะ สี่ร้อยส่วนห้า ตัดกันไปเป็น แปดสิบ เมตร แสดงว่าตรงนี้ แปดสิบ เมตร อันนี้อีก แปดสิบ เมตร เท่ากัน เพราะฉะนั้นการกระจัด จากบ้านไปโรงเรียนก็จะเป็น แปดสิบ บวก สี่สิบ บวก แปดสิบ ได้เท่าไหร่ ได้เป็น สองร้อย อ่า ข้อนี้ถูกนะ อ่ะ มาดูข้อสี่นิดนึง เด็กชายมานะเดินทางจากบ้านไปวัด เดินทางจากบ้านไปวัด ได้การกระจัดมากกว่าเดินทางจากบ้านไปตลาด บ้านไปวัด บ้านไปตลาด การกระจัดเป็นไงลูก การกระจัดเท่ากัน อ้าว ข้อนี้ก็ผิด เพราะว่า การกระจัดเท่ากัน อืม เนี่ยบอกว่ามากกว่าเนี่ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ สาม โอเคไหม ได้เนาะไม่ยากนะ อ่ะ ไปต่อ ข้อที่สอง นักเรียนออกเดินทางจากบ้านไปตลาดซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก สี่ร้อย เมตร เดินต่อไปที่บ้านน้องซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของตลาดอีก สามร้อย เมตร ให้หาการกระจัดและระยะทางว่าอยู่ต่างกันเท่าไหร่ อ่ะ โอเค เดินออกจากบ้านไปตลาดซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก โอเค นี่เป็นบ้านเรา นี่บ้านน้อยน่ารัก นี่เป็นบ้านเรา แล้วเราก็ออกเดินทางไปทาง ทิศตะวันออก สี่ร้อย เมตร จะเจอตลาด อืม นี่เป็นตลาดนะ วาดไม่เป็นอ่ะ เขียนมันแล้วกันนะ อ่า ตลาดตรงนี้ สี่ร้อย เมตร ขอเขียนก่อน เสร็จแล้วก็เดินทางไปบ้านน้อง ซึ่งอยู่ด้านเหนือ ของตลาดอีก สามร้อย เมตร โอเค ตรงนี้ ตรงนี้อีก สามร้อย เมตร ให้หาว่าระยะทางและการกระจัดอยู่ต่างกันเท่าไหร่ โอ้ ข้อนี้คือเก็บคะแนนไปได้เลยนะ ระยะทางก็คือระยะตามการเคลื่อนที่จริง เราก็เอา สี่ร้อย มาบวกกับ สามร้อย ได้เลย เพราะฉะนั้นระยะทางก็จะเป็น เจ็ดร้อย เมตร โอเค มาหาการกระจัด การกระจัดหาจากไหนจ๊ะ ก็คือระยะจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหม เป็นเส้นปะตรงนี้นะ เส้นปะตรงนี้นะ ก็คือการกระจัดนั่นเอง นี้เราหาแค่ขนาด ซึ่งตรงข้ามกับ อ่า ด้านของมุมฉากใช่ไหม จริงๆ เราก็ใช้ อ่ะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ s เท่ากับ square root ใช้พีทาโกรัสเหมือนเดิมเนาะ สามร้อย กำลังสอง บวกกับ สี่ร้อย กำลังสอง ตรงนี้คิดมาเรียบร้อยแล้ว มันจะได้เป็นการกระจัด ขอเขียนตรงนี้ก่อน ได้เป็น ห้าร้อย เมตร โอเค ถามว่าการกระจัดกับระยะทางต่างกันเท่าไหร่ ระยะทางมากกว่า เดี๋ยวนะ ระยะทางมากกว่าการกระจัด อุ้ย ระยะทางมากกว่าการกระจัด เอามาลบกันเร็ว ก็เป็น เจ็ดร้อย ลบ ห้าร้อย ถูกไหม ได้เป็น สองร้อย เมตร อ่า เสร็จแล้ว เป็นไงหรอ ง่ายมาก ตอบข้อ ข้อหนึ่งไปเลย เร็วๆ สวยๆ อ่า ต่อไปอยู่ไหนละ กระดาษเปล่าเหรอ อ่ะ ข้อสาม ถ้าขับรถรอบวงเวียน อ่า รัศมีเท่านี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร หนึ่งรอบ หนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบ วินาที โดยเริ่มต้นที่จุด A ในกรณีที่ขับใช้เวลาเพียง สิบ วินาทีจะได้อัตราเร็ว และความเร็วเป็นเท่าไหร่ โอเค สิบ ถ้าหนึ่งรอบ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะ วงเวียนตัวนี้เนาะ รัศมีคือ ตรงนี้นะ R ตัวนี้นะคะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ถ้าหนึ่งรอบเนี่ย ใช้เวลา ยี่สิบ วิ เพราะฉะนั้นถ้า สิบ วิก็คือเวลา สิบ วินาที เคลื่อนที่ได้ครึ่งรอบถูกต้องไหม อ่า เคลื่อนที่ได้ครึ่งรอบ เคลื่อนที่ได้ครึ่งรอบ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะทุกคน อ่า ก็จะวิ่งมาอยู่ปึ๊บตรงนี้ โอเคนะ มา เรามาทำต่อ หาอัตราเร็วให้หน่อยเดี๋ยว อัตราเร็ว สุดว่าไงนะ สุดว่าไง V เท่ากับ S ระยะทางหารด้วยเวลานั่นเอง ระยะทางรู้หรือยังจ๋า เคลื่อนที่ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ ถ้าเคลื่อนที่เป็นวงกลมเนี่ย ระยะทางก็คือเส้นรอบวงใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันครึ่งหนึ่งนะ มันก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย จริงๆเส้นรอบวงก็คือ สอง พาย r ถูกต้องไหมคะ แล้วก็มันครึ่งหนึ่งตัดกันไป อันนี้คือ s ละ แล้วก็หารด้วยเวลา t แบบนี้ โอเค ก็จะเหลือเป็น พาย r ส่วน t นะจ๊ะ แทนค่าไปนิดนึง พายคือ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด r เป็นเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็เวลาเป็น สิบ วินาที ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสี่ เนาะ เมตรต่อวินาที โอเค ต่อมาหา ความเร็วนะทุกคน ความเร็ว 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 v เวกเตอร์ หาจากการกระจัดส่วนด้วยเวลา อ้าว แล้วการกระจัดคือตรงไหนลูก การกระจัดก็คือจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้าย ซึ่งเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นในข้อนี้การกระจัดก็จะเป็น เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนาะ บุ เอ่อ คูณสอง เนาะ ก็เป็นสองคูณ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เวลาเป็นเท่าไหร่นะ ยังเท่าเดิมอยู่เนาะ เป็นสิบวิ ตัดกันไปก็จะได้เป็น ยี่สิบแปด ใช่ไหม ใช่ เมตรต่อวินาที โอเค มีคำตอบไหมเนี่ย ตอบข้อไหน ตอบข้อไหน ตอบข้อ ข้อสอง ง่ายไหม ง่ายนะ อ่ะ ไปต่อ อีกนิด อีกนิด อ่า ข้อสี่ ในการวิ่งผลัด สี่คูณร้อย ทีมชนะเลิศ ทำเวลาเป็นเท่านี้ ให้เป็น ทีหนึ่งแล้วกัน ทีมรองชนะเลิศ ทำเวลาเป็นเท่านี้ ทีสอง ทีมชนะเลิศเมื่อเข้าเส้นชัยจะอยู่ห่างจากทีมรองชนะเลิศกี่เมตร โอเค มันก็เหมือนกับว่า อ่า วิ่งสี่คูณร้อย ถ้ารวมระยะทางก็คือหมายถึงว่ามีนักวิ่งอยู่ทั้งหมดสี่คนนะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยวิ่งหนึ่งร้อยเมตร ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นถ้าเอาระยะมารวมกันเนี่ย ก็คือจะวิ่งได้ระยะทางทั้งหมด สี่ร้อย เมตรนั่นเอง อ่า เขาถามว่าถ้าทีมที่หนึ่งเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยตรงนี้ ทีมที่สองเนี่ยจะอยู่ห่างจากทีมที่หนึ่งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราไปหา เรารู้แล้วว่าทีมที่หนึ่งเนี่ยถ้าใช้เวลาเท่านี้จะวิ่งได้ระยะ สี่ร้อย เมตร ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูว่าทีมที่สองเนี่ยถ้าใช้เวลาเท่านี้จะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไปหาอัตราเร็วก่อน นึกออกไหม เหมือนกับว่าทีมที่หนึ่งเนี่ยเขาเข้าเส้นชัยแล้ว เย้ เย้ อะไรเนี่ย <laughs> นะ แล้วทีมที่สองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณตรงนี้กัน อ่า ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อย อ่า อยู่ประมาณตรงนี้แล้วกัน อ่า อยู่ประมาณตรงนี้ โอ้ วาดรูปสวยมาก อ่า อย่างเงี้ยนะ เออ เนี่ยเขาถามว่าอยู่ห่างกันเท่าไหร่ โอเค เราไปหาอัตราเร็วก่อนนะ ของ วี สอง ทีมที่สอง อ่า ทีมที่สองเนี่ย เขาใช้เวลาไป สามสิบเก้าจุดสามเจ็ด เราใช้จาก V เท่ากับ S ส่วน T นะ S เนี่ยก็คือ สี่ร้อย เมตรนั่นแหละนะ แล้วก็เวลาที่เขาได้ก็คือ สามสิบเก้าจุดสามเจ็ด อ่า ได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยว ขอคิดแป๊บหนึ่ง เหมือนตัวเลขมันจะไม่ค่อย ดูแล้วมันไม่ลงตัว สามสิบเก้าจุดสามเจ็ด นี่คิดมาแล้ว โอ้โห เอามาหมดก่อนนะ สิบจุดหนึ่งหก เนาะ เมตรต่อวินาที อันนี้คือทีมที่สอง เสร็จแล้วเราไปหาต่อค่ะ ถ้า ถ้าเวลา อ่า สามสิบแปดจุดแปดศูนย์ วินาทีเนี่ย ทีมสองจะได้ S เท่าไหร่ โอเคไหม อืม เพราะฉะนั้นเราก็ใช้จาก S เท่ากับ V คูณ T สูตรเดิมใช่ไหมลูก แต่ว่ากลับมันขึ้นมา S เท่ากับ V คูณ T V ที่ของทีมที่สองเนี่ยเรารู้แล้วเป็น สิบจุดหนึ่งหก แต่เวลาตรงนี้เราต้องใช้เป็น สามสิบแปดจุดแปดศูนย์ โอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง หาก่อน ได้เท่าไหร่ สิบจุดหนึ่งหก กับ สามสิบแปดจุดแปด อ่า ได้เป็น สามสิบ สามร้อยเก้าสิบสี่จุดสองศูนย์แปด เมตร โอ้โห ออกมาหมดเลย อือฮึ ถามว่าอยู่ห่างกันเท่าไหร่ ก็เอามาลบกันใช่ไหม สามเก้าสี่ ได้นะ อุ้ย ขออภัย ขออภัย อยู่ห่างกันเท่าไหร่ ก็คือ เพราะฉะนั้น ทีมที่หนึ่งเนี่ย ใช้เวลา ขออภัยลายมือนะ สามสิบแปดจุดแปดศูนย์ เอ้ย สามสิบแปดจุดแปดศูนย์ วินาที ได้ระยะทาง สี่ร้อย เมตร เพราะฉะนั้น แต่ทีมที่สองเนี่ย ได้ระยะทาง สามร้อยเก้าสิบสี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ทีมหนึ่ง อยู่ห่างจากทีมสอง ก็คือเอามาลบกัน ก็จะได้เป็น ห้าจุดเจ็ดเก้า เมตรนั่นเอง ก็ตอบข้อสาม โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ครูต้องการที่จะทำให้เป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันครั้งหน้าค่ะ